ไปแล้วครับ สิงห์ใหญ่ เจ้าประจำบ่อ ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้ย อาดลาดไปเลย หากินปลาครับ ตัวใหญ่แฮงครับ เจ้าประจำบ่อ ปลาดุกครับปลาดุก ก็หางปลานะครับนี่หางปลาดุก หางปลาใหญ่ สงสัยนอนหลับคือ นอนพักผ่อนกายา เห็นแต่ลำหางครับ ปลาใหญ่ ลอยอุลูลูเลยพี่น้อง หัวปลาสวายครับ เป็นหัวแซวเลยพี่น้อง หลายตัวอยู่ครับผม บ่แม่นกระโปงพร้าวหัวปลา ปลาใหญ่ครับรุ่นใหญ่ปลาสวาย อาปากกอแวสงสัยหิวเหยื่อครับ รุ่นประมาณ สองสามโลครับ ไปแล้วครับผม ตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่เลยเลยครับผม โอ้โหเลย พระเอกตัวจริง ใหญ่เลยครับผม อาลาดอุ้มอ้ายอุ้มอ้ายอุ้มอ้ายไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเข้าฝั่งไปแล้ว ตัวใหญ่ครับผมเห็นแต่หางลายมันท้ายเลย